วันนี้ไม่ไปร้านไหนวันนี้กลับไปทำกินต้มผักกาดดองที่บ้าน
ลูกจะกลัวไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราแต่งตัวเป็นธีมผีนะคะเรากินเนื้อคนนะคะ
กินเลยครับกินเนื้อคนเหรอไปเป็นผีแล้วกลายเป็นเนื้อคนเหรอ
เราเป็นซอมบี้เราตายเป็นกระดูก
เขายืนมานานแล้วไงเขายืนมานานแล้วก็จะกลายเป็นซอมบี้
กับโต๊ะกับโต๊ะ นี่คือขั้นตอนนะคะก่อนไปปาร์ตี้กับลูกไม่ค่อยเท่าไหร่ธรรมดา
ไม่บอกอะไรไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอารักๆเอาสิเอาสิเอาอีก
เอาก็ได้
เอาอีก ข้างหลังผีอะไรคะน่ะ
ผีเลียแต่หัวค่ะ
ว้าว กลัวจังเลย
งงไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยหนูตัดชุดเลยเหรอลูก
น่างงมากเลยพี่ดูสิเนี่ย
ไปไหนวันนี้ไปร้านไหน
วันนี้ไม่ไปร้านไหนวันนี้กลับไปทำกินต้มผักกาดดองที่บ้าน
เอาไม่มีปาร์ตี้ฮาโลวีนหรอ
ไม่มี
โอ้ยดูชุดเขาก่อนไม่มีนะ
มีหมวกด้วยนะบอกให้
เลิศไหนใส่หมวกให้ดูหน่อย
นี่หมวก
สวย แม่มดสาว
แม่มดสาวพราวเสน่ห์
เดี๋ยวต่อคิวจะต่อคิวแต่งเลือดด้วยนะ
ได้เลยสบายมาก
ลูกจะกลัวไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ โอเค ถึงแล้วนะคะวอเตอร์ไซค์ค่ะปีนี้เรามากันที่นี่นะคะไปดูซิว่าด้านในตกแต่งเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยจ้า ลูกจะกลัวใช่ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณแม่ดูแผลสิ โอ้โห เข้าธีมฮาโลวีนเลยสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับยังลูก
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราแต่งตัวเป็นธีมผีนะคะ
ธีมผีกันนะแล้วดูในร้านก็ตกแต่งเป็นผีด้วย
แม่จะมาได้เป็นหมาป่าเห่า
ไป หรอไปดูวายุสิวายุครับเป็นอะไรอะลูกเอ้า ล้มหรอเห็นมีแผลด้วยขอติ๊กเกอร์แม่ขอปัตเตยาเขาให้นะ ไม่เป็นไรลูกโอ้เป็นผีมีแผลซะแล้ว สวัสดีค่ะคุณสามี คุณจะ มีแผลมีเลือดไหมคะ ชกหน้าให้เมียคุณเป็นผีนะคะ คุณนอนกับผีได้ไหมคะ
กระทืบผี
จัดเต็มไหมคะ เราเลือดไปบ้างไหม บรรยากาศดีไหมโล่งๆนะสบายๆไม่ได้มานานเจ้าของร้านเขาไม่ค่อยอยู่ร้านไงเขาเที่ยวตลอดเลยตั้งแต่เขาแต่งงานเขาท้องเนี่ยน้องเนียบเนี่ย คิดถึงจะตายน้องเนียบไง อาหารเริ่มมาแล้วนะคะวุ้นเส้นผัดสามเหม็นนี่ผัดสามเหม็นนะ กุ้งแช่น้ำปลา กระพงทอดราดน้ำปลา ไก่ทอด โอ้เจ้าผีตัวนี้กินอะไรครับเนี่ย เจ้าผีกินอะไร
เนื้อคน
เนื้อคนเหรอมันคือปลาทอดนี่นะ โอ้ย เจ้าผีเด็กน้อย
เรากินเนื้อคนไหมคะ
กินเลยครับกินเนื้อคนเหรอพอเป็นผีแล้วกลายเป็นเนื้อคนเหรอ อย่างนี้คุณยายแต่งโทนดำมาด้วยเห็นไหมเข้าธีมฮาโลวีน เจ้าวายุล่ะเจ้าผีหกล้ม <laughs> หายเจ็บยังลูก หายแล้วนะโอเคไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็หาย
ครับมีรัง
ทำหม่ำกินข้าวรางวัลอะไรครับ
เอามาชนะ
เหรียญทองอ๋อ นี่เราไม่ได้มานานมากนะคะเขาขยับขยายไปเรื่อยเลยค่ะ
ฮัลโหล
<laughs> เราเข้าไปในดงฟักทองแล้วเร็ว
ไปเอา
เฮ้ย พี่ครอบครัวฟักทอง <laughs> ตีเบาๆตีเบาๆตีเบาๆ <laughs> น่ารักใช่ไหม
โอเคทุกคนไปดูแมงมุมกัน
นั่นไง Tara เห็นยังนั่นนายเจอแมงมุมยักษ์แล้ว Tara ไปล่าโครงกระดูกยักษ์เลย นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่ไงเขายืนเต้นอยู่ด้วยเนี่ย
นายทำไมซอมบี้ได้เป็นตรงกระดูก
เพราะเขายืนอยู่มานานแล้วไง Tara เดินเข้าไปใกล้ๆกระดูกได้ไหมครับ
นายทำไม ซอมบี้แล้วเขาตายเป็นกระดูกกัน
เขายืนมานานแล้วไงเขายืนมานานแล้วก็เลยกลายเป็นซอมบี้เขาเลยกลายเป็นเหลือแต่กระดูกเลยแต่เขายังมีชีวิตอยู่เห็นไหมเขายังโยกอยู่เลย
กัน
Tara มีลำแสงออกมาจากตัวด้วยอ่ะ ไม่กลัวเหรอ
มาเร็วผีลุมผีลุม ทำหน้าน่ากลัวเลยนะ
เกหนึ่งสองสาม ไม่กลัวเลยเหรอ
กลัวเลยเห็นไหม ชอบไหมดูเล็บพี่เขาดิ
พี่เขาไม่ตัดเล็บ
ดูตาพี่เขาดิ
โอ้ย
น่ากลัวเหรอกลัวเหรอ จับโต๊ะจับโต๊ะ จับมือแล้วไม่จับมือ หรือจับมือไหม
ไม่กลัวเลยเหรอ
กลัวเลย